สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราสองคนอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมากินตำหนวดปลาหมึกนะครับ
ตำปลาหมึก
ตำหนวดปลาหมึกใส่เส้นมาม่านะครับ นี่ครับ เส้นมาม่าหนวดปลาหมึกครับ เราก็พร้อมแล้วก็มาลุยกันเลยครับ ทุกท่านนะครับ มารับประทานด้วยกันนะครับ
มีไก่ทอดด้วย
มีไก่น่อง อกไก่ทอดนะครับ แล้วก็มีผักกับ ก็มีผักสลัด มีแตง ก็มีกะหล่ำ ผักกาดดอก
ไม่ไหวแล้วนะ
มาแซ่บนำกันนะครับ ครับ หนวดปลาหมึกกับเส้นมาม่านะครับ เราตำปลาหมึก หนวดปลาหมึกมาม่านะครับ
Okay. ไก่ทอด นี่
แล้วก็อกไก่ทอดนะครับ โอ้ เส้นมันก็ยาว
อร่อย มาครับพี่น้อง
มากินนำกันเด้อ แซ่บๆ นัวๆ ครับ
แซ่บอีหลี นี่เด้อ เอาแซ่บขนาดเลย อร่อย นี่ครับ อร่อยมาก
อกไก่ครับ
อร่อยมากเลยครับทุกคน แม่ย่า นบัตตี้แม่ย่า
แซ่บนัวครับ แซ่บนัวนะครับ
อร่อยมาก ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าว nonghan ด้วยนะครับ
พาเลาะกินนะครับ
บ๊ายบาย